สวัสดีครับ ทำกินเองวันนี้แอดมินมีวิธีการทำซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วมาฝากนะครับ สูตรนี้ใส่เห็ดหอมด้วยนะครับ รับรองว่าหอมอร่อยโดนใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันครับ ซี่โครงหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ไว้นะครับ เห็ดหอมแช่น้ำไว้นะครับ เป็นเห็ดหอมแห้งนะครับ กระเทียมจีน รากผักชี พริกไทยเม็ดนะครับ น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่นครับ น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำลงไปได้เลยนะครับ เป็นน้ำสะอาดนะครับ ตั้งจนเดือดนะครับ จากนั้นนำกระดูกซี่โครงหมูที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เราจะตั้งในน้ำเดือดแบบนี้นะครับ จนเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ทยอยช้อนฟองออกนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ดนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วดำนะครับ น้ำมันหอยครับ เกลือป่นครับผม หลังจากนั้นนะครับ ใส่เห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำเอาไว้ลงไปได้เลยนะครับ นะครับ ตั้งไฟนะครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะครับ จนเปื่อยตามชอบเลยนะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เคี่ยวต่อให้น้ำงวด แล้วแต่ว่าใครจะชอบมากชอบน้อยนะครับ ถ้ากระดูกเปื่อยตามชอบแล้วนะครับ ก็ตุ๋นให้น้ำงวดตามชอบอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ เคี่ยวอีกสักนิดนะครับ รอให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วเห็ดหอมง่ายๆนะครับ ใครอยากลองทำตามนะครับ แอดมินใส่ส่วนผสมให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้แอดมินต้องขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ